ยิ่งรู้ ยิ่งรัก ยิ่งประทับใจ ได้รู้ถึงเหตุผลที่แท้จริงของการจัดงานของการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ บอกได้เลยค่ะว่า ใครที่ติดตามเด็กคนนี้ พวกคุณไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะคะ ถึงแม้ว่างานคอนเสิร์ตจะจบไปแล้วนะคะ แต่ความประทับใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ยังไม่จบ ถึงแม้ว่าหลายๆคนจะไม่ได้เข้าไปดูก็ตาม แต่ก็ได้ติดตามข่าวสารหลายๆแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆของ เอฟ ซี ที่รักน้องต้นข้าวจริงๆที่เข้าไปดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้ถึงความประทับใจของแต่ละคน แต่ทีนี้นะคะ พอฟ้าได้มาอ่านเอ่อเกี่ยวกับโพสต์ของน้องต้นข้าวที่ลงเอาไว้ พวกคุณเชื่อไหมว่า มันน้ำตาคลอเลย ยิ่งมีความประทับใจที่เด็กคนนี้จัดงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ไม่ใช่เพื่อใคร เพื่อพวกคุณและผู้มีพระคุณที่ช่วยเหลือน้องมาโดยตลอด น้องจัดงานคอนเสิร์ตขึ้นมา เพื่อที่จะขอบคุณทางโรงเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ ที่คอยช่วยเหลือน้องในยามที่เหมือนเด็กคนนี้ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางแม่น้ำ การศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับอนาคตของเด็กๆ วันนี้เราอาจจะไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการศึกษาอนาคตข้างหน้า เราก็สามารถที่จะเลี้ยงตัวเอง และก็เลี้ยงครอบครัวได้ ครูบาอาจารย์ทางโรงเรียนได้ช่วยเหลือน้องต้นข้าว เรื่องทุนการศึกษาก็ดีเสื้อผ้าความเป็นอยู่ เขาช่วยอะไรได้ เขาก็ช่วยเพื่ออนาคตของเด็กคนนี้ และเขาเล็งเห็นถึงความสามารถของน้องต้นข้าว เด็กคนนี้อยากจะขอบคุณทางโรงเรียนจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ขึ้นมา ขอบคุณที่ ให้อนาคตแก่เธอ ขอบคุณที่ให้พื้นที่เล็กๆแก่เธอ ได้มีคอนเสิร์ตครั้งแรกที่เป็นของตัวเอง ครั้งแรกในชีวิต ขอบคุณแฟนๆที่ตามให้กำลังใจน้อง ไม่ว่าจะมาจากรายการดวลเพลงชิงทุน หรือบางคนอาจจะเคยฟังน้องที่ตามตลาดนัดที่เขาประทับใจ และ เอฟ ซี อีกหลายคนที่หลังจากน้อง จบจากรายการดวลเพลงชิงทุนแล้วไปทำการแสดงตามที่ต่างๆ แล้วมีช่อง YouTube ก็ดี มีหลายๆคนที่นำภาพนำคลิปนำเรื่องราวของเธอไปเผยแพร่ แล้วทำให้มี เอฟ ซี เพิ่มมากขึ้น หรือแม้แต่ปากต่อปากก็ตาม นั่นคือคนที่เข้ามาเติมเต็มความฝันให้กับเธอ คอนเสิร์ตในครั้งนี้ก็เพื่อขอบคุณทุกคน เธอสำนึก อยู่ในความรู้สึกว่าทุกคนคือผู้มีพระคุณ ทุกคนคือคนที่มาเติมเต็มความฝันของเธอ และทำให้เธอเป็นต้นข้าว ในวันนี้ ดังนั้นคอนเสิร์ตมันมากกว่าการที่น้อง มาร้องเพลงให้ทุกคนฟัง แน่นอนค่ะว่าความคาดหวังของหลายๆคนอาจจะเคยไปดูคอนเสิร์ตของคนนั้น ดูคอนเสิร์ตของคนนี้ หรืออาจจะไปเข้ากลุ่มปิดของค่ายของวงใหญ่ๆมา แล้วมีความคาดหวังว่าของน้องต้นข้าวก็น่าจะควรเป็นแบบนี้เป็นแบบนั้นเป็นแบบโน้น อันนั้นมันคือความหวังดีของทุกคนแหละ อยากให้ คอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุด และไม่อยากให้มีใคร มาพูดถึงในทางที่ไม่ดี เอฟ ซี หลายๆคนก็เลยอาจจะมีการแสดงความคิดเห็นที่ในเชิงคาดหวัง แต่จุดประสงค์ของน้องอาจจะอาจจะต่างจาก เอฟ ซี หลายๆท่าน เพราะว่า น้องต้นข้าวยังเป็นศิลปินเบอร์เล็กนิดเดียวเองค่ะ เป็นแค่หนูน้อยแค่นั้นเอง แต่ด้วยความสามารถของน้อง ความคาดหวังของหลายๆคนอาจจะยิ่งใหญ่ ถ้าเกิดว่าเทียบกับวงเขาใหญ่ๆ หรือคณะใหญ่ๆ ที่เขาจัดกลุ่มปิด มันเทียบกันไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ประสบการณ์ต่างๆ แม้ว่าจะของน้องก็ดีทีมงานก็ดีหรือชื่อเสียงของน้อง น้องเพิ่งจะเริ่มต้นค่ะ เพิ่งจะก้าวขึ้นบันไดสู่ความเป็นดาวแค่นั้นเอง แค่ความโดดเด่นของน้องต้นข้าวอาจจะแบบมันเปล่งประกายจนหลายๆคนคิดว่าน้องดังมาก น้องดังจริงค่ะ แต่ว่าถ้าไปเทียบกับเบอร์ใหญ่ๆ คณะใหญ่ๆ วงใหญ่ๆ น้องเป็นแค่หนูน้อยตัวเล็กๆเองค่ะ น้องยังไม่ได้เป็นราชสีห์ น้องยังไม่ได้เป็นใครที่มีอิทธิพลต่อวงการมากขนาดนั้น แต่เด็กคนนี้ก้าวเข้ามามีอิทธิพลต่อจิตใจของ เอฟ ซี ค่ะ น้องเข้ามาเติมเต็มเพลงลูกทุ่ง ซึ่งมันจะค่อยๆโดนความทันสมัยกลืนกิน แล้วมีความเป็นแค่ลูกทุ่งแค่กลิ่นไอมันแค่นั้นเอง แต่ว่าจิตวิญญาณของความเป็นลูกทุ่งเริ่มจะหายไป เพราะว่ายุคสมัยเปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยน วงการเพลงก็เหมือนกัน ก็จะปรับให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัย เอาแบบเดิมๆมันกลายเป็นความเชยสำหรับคนยุคใหม่ แต่น้องเข้ามา จุดประกายเข้ามาเติมเต็มจิตวิญญาณของเพลงลูกทุ่งแท้ๆ มันก็เลยทำให้หลายๆคนที่รักในเสียงเพลงลูกทุ่งเขากลับมามีชีวิตชีวา กลับมาสดใส กลับมามีความสุขกับการฟังเพลงลูกทุ่งอีกครั้งหนึ่ง ก็มีนักร้องลูกทุ่งหลายคนแหละค่ะ ที่ร้องดีอาจจะดีกว่าน้องต้นข้าวด้วยซ้ำ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของ เอฟ ซี ได้มากเท่ากับน้อง เขาก็อยากจะอยากจะจุดจิตวิญญาณของลูกทุ่ง อยากจะทำให้เพลงลูกทุ่งน่ะเปล่งประกายขึ้นมาอีกครั้ง แต่ก็ไม่สามารถจะไปนั่งได้กลางใจของ เอฟ ซี ได้มากเท่ากับเด็กคนนี้ ความคาดหวังของหลายๆคนช่วยเติมเต็มความฝันของน้องไปทีละนิดดีกว่าค่ะ เพราะว่าการคาดหวังมากจนเกินไปมันอาจจะไปสร้างความกดดันก็ได้ แต่การคอนเสิร์ตครั้งแรกในครั้งเนี้ยบอกได้เลยว่าถ้าพวกคุณรู้ความหมายที่แท้จริง เข้าไปให้ถึงแก่นแท้ของคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ไม่ใช่เพื่อป่าวประกาศให้ทุกคนรู้ว่าน้องเป็นศิลปินดังมากๆ เป็นซุปตา ไม่ได้ป่าวประกาศที่จะต้องให้ใครรู้ว่าเด็กคนนี้มีอิทธิพลต่อวงการลูกทุ่งมาก น้องดังมาก เปล่าเลยค่ะ จุดประสงค์ที่แท้จริง คือทำเพื่อคนที่มีพระคุณต่อน้อง เป็นการขอบคุณจริงๆ เหมือนชื่อที่น้องตั้งนั่นแหละค่ะว่าต้นข้าวขอบคุณแฟนเพลง เพิ่มเติมก็คือขอบคุณผู้มีพระคุณทุกเส้นทางของน้อง โดยเฉพาะทางโรงเรียนครูบาอาจารย์ ที่ให้เด็กคนเนี้ยได้มีการศึกษาทำให้เด็กคนเนี้ยได้มีความหวังในอนาคต เพราะว่าการเป็นศิลปินมันคือสิ่งที่น้องสามารถใช้สิ่งนั้นแหละหาเลี้ยงชีพ แต่อนาคตล่ะคะ ในอนาคตข้างหน้า ชื่อเสียงเงินทองอาจจะไม่ได้ช่วยเราถ้ากระแสมันลด แต่ความรู้การศึกษามันจะช่วยให้น้องต้นข้าวสามารถไปต่อได้อีกยาวไกล การขอบคุณในครั้งนี้มีความหมายมากๆค่ะ ขอบคุณน้องต้นข้าวเช่นเดียวกัน ที่หนูทำให้หลายๆคนได้เห็นสิ่งที่หนูรู้สึกผ่านคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะ